สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณซอยราชินี ใกล้ๆกับคลองคูเมืองเดิม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ก็เป็นถนนจักรเพชร ด้านนู้นนะครับเป็นปากคลองตลาด ตรงนี้ก็เป็นคลองคูเมืองเดิม จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเขาก่อสร้างท่าเรือราชินี ก็มากันหลายครั้ง แต่ว่าไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะครับ มาวันนี้ได้ข่าวมาว่ามีการ ก่อสร้าง ได้เร่งงานขึ้นมานะครับเพราะว่ากรมเจ้าท่า เขามีความพยายามจะให้เปิดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเปิดได้หรือเปล่า สำหรับท่าเรือราชินี ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงของสถานีสนามไชยนะครับตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลง ทางเข้าออกที่ห้า ตรงนี้เป็นซอยราชินี ยังไงเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆนะเพราะว่าท่าเรือเขาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มาเจอแมวตัวนี้นะครับรู้สึกจะเชื่องมากๆเลย มีสองตัวตอนแรกนึกว่ามีตัวเดียว น่าจะเป็นแม่ลูกกัน ใกล้ๆกันก็มีเครื่องนึกว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำ สำหรับท่าเรือราชินีนะครับงานก็ มีการขยายสัญญาออกไปนะ ไม่เสร็จตามกำหนดนะครับ หลายๆครั้งที่มาก็ดูงานนิ่งๆดูว่ามีแต่โครงสร้างนะไม่ค่อยคืบหน้าอะไรเท่าไหร่นะครับ มีครั้งนี้ที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ก็มีการเร่งการก่อสร้างแล้วนะครับจะเห็นว่ามีการนำอิฐ อิฐแดงเนี่ยมาวางไว้เยอะเลยนะครับเขากำลังทำการก่อผนังด้านข้างอยู่ ตอนนี้ก็เร่งน่าดูนะครับความคืบหน้าน่าจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว กรมเจ้าท่านะครับก็เร่งท่าเรือที่มีการก่อสร้างอยู่ รวมทั้งท่าเรือราชินีด้วย แล้วก็กำชับมานะครับทุกท่าเรือจะต้องมีห้องน้ำ ไว้บริการนะครับประชาชน ท่าเรือราชินีเนี่ยก็จะมีเรือด่วนเจ้าพระยามาจอดนะแต่ตอนนี้ก็คงจะมาจอดไม่ได้เพราะว่ามีการปรับปรุงนะครับเรียกว่า รื้อนะครับรื้อสร้างใหม่เลยนะ ทั้งโครงสร้างเลยเปลี่ยนแบบใหม่หมด โครงสร้างก็จะเป็นแบบสองชั้น ผมเห็นวันนี้มีคนงานเมื่อเดือนที่แล้วมาเนี่ยเงียบหมดเลยนะคนงานก็ไม่มี แต่ว่าเดือนเนี้ยก็มีคนงานก่อสร้างอยู่ ตอนนี้มาดูในส่วนทางเข้านะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ้อมอยู่ข้างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามถึงกัน ระหว่างซอยราชินีนะครับตรงนี้ก็เป็นซอยจักรเพชร ด้านหน้านี่ก็เป็นท่าเรืออัสดาง ตรงนี้ก็มองเห็นนะมีการก่อนะผนังด้านข้าง แล้วผมมองเข้าไปเนี่ยก็มีการทำบันไดทางขึ้น ไปชั้นสอง ตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับตอนนี้เร่งอยู่นะเร่งตอนนี้มีการก่อผนังนะครับ ก็ต้องมาดูมาลุ้นกันอีกทีนะว่าจะทันหรือเปล่านะครับเหลือประมาณสักสามเดือนนะ ที่จะถึงเดือนสิงหาคมนะครับตามที่กรมเจ้าท่าก็เร่งมา คาดว่าก็ภายในปีนี้แหละนะถ้ายังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีปัญหามากมายนะ ในเรื่องของโควิดนะครับ ระบาดเข้าไปในแคมป์คนงานก่อสร้าง งานหลายๆอย่างก็ชะงักลงไปนะครับ อันนี้เรามาดูด้านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมองเข้าไปนะที่ท่าเรือราชินีนะครับตรงนี้จะเห็นชัดว่าเขามีการก่อผนังด้านข้างของตัวอาคาร ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับท่าเรือราชินีเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ